สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ อันนี้เป็นงานคู่นะครับ เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ ใส่ชุด PCP หลอด 38 มิลนะครับ วาล์วเยอรมัน พร้อมครอบไกอลูนะครับ สีเงิน ไปทรงมือสอดนะครับ เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.